สวัสดีครับ ตบมือหน่อย เย้ แมทชิ่งบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดร์ฟมาอีกแล้วความสนุกสนานความบันเทิงวันนี้จะเป็นอะไรครับมาชมกันอ้าว เริ่มทางนะครับผู้เข้าท้าชิงคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไกด์ครับ
มิสเตอร์ไกด์ต้องเรียกว่ามิสเตอร์นะครับอ่าเพราะว่า นั่นแหละ
แพ้มาเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องใส่แว่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เคย ต้องอ่ะ มิสเตอร์ไกด์เล่นอะไรครับวันนี้
เล่นสตาร์ดราก้อนเวิลด์ครับ
สตาร์แจ็คไนท์นะ
ใช่ครับเด็กเจ็บไหม
อ่าแจ็คไนท์เน้นโซเน้นโซนะครับบอกเน้นโซ อ่าพบกับ
เล่นเน้นโซเยอะ
ครับครับ
เฮ้ยวันนี้เรามาเล่นเนี่ยเรา
ก้าวเขามุก
ฮะ
ก้าวเขา
เก้าเขา โอ้โหนี่เขาก่อนหกเขานี่เก้าเขาไม่เข็ดมามาดูกันดีกว่าว่าผลจะเป็นยังไงวันนี้ครับแมตช์ชิง
โอเคครับ
ถามหน่อยครับเก้าเขานี่ตอนก่อนก่อนเข้าชิงนี่กระทืบใครมากระทืบอะไรมา
คนนี้แหละ
ฮะ
คนนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ชนะคนนี้ครับ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องเลยผู้แพ้
เรียกประโยคนึงว่าไปเสิร์ฟได้ประมาณ
เข้าใจเข้าใจ
โอ้ยโดนกระ
เข้าใจเข้าใจ
ไอคนโดนกระทืบอยู่ข้างหลัง ร้องไห้นะน้ำตาซึมอยู่ข้างหลังกระทืบ ไอคนโดนกระทืบ
จับกองนานจัง
ไอคนที่โดนกระทืบเขาบอกว่าเขาไม่มีเกรด
มากกว่าเริ่มก่อนนะ
ตัวแรกละ เขาอ้างว่าไม่มีเกรดนะครับ
นี่อ่ะ
สอง
ไปเริ่มก่อนเลย
โอ้ยแค่นี้ก็กินแล้วยังไงล่ะ
ทูบีไน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม บอกได้เลยครับว่าตอนนี้การประเมินโคตรจะเยี่ยมเลยครับ
เนี่ย
อ่ะเริ่มก่อนเลย
บอกเลยไม่ได้มาเล่นๆ
รอ
มา เสียงดังฟังชัดดีมาก
ทิ้งการ์ดจากบนมือละหนึ่งใบเพื่อจั่วสอง
อ่ะไม่ช้าอ่ะ
ยังยังไม่ชาร์จตอนนี้เดี๋ยวค่อยชาร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำตาม step มานะ
ทิ้งดราก้อนอาร์ม
นักกินยำน้ำ
ไอ้นี่ติดดราก้อนอาร์มไหม
อ่า
อ่าน
มาแล้ว
มีอะไรบ้างกองทัพ
ตอนนั้นตอนนั้นจะเป็นกระพัดตีสายฟ้า
อืม
ดวงดาว
อืม
อาวุธ
มันบอกให้ทิ้งอะไร
ทิ้งดราก้อนอาร์ม
อ่ะ
อ่าต้องต้องอ่านดีๆอ่านดีๆ
มันก็ไม่ได้
เมื่อกี้
อะไรดี
มันก็
จุดได้อะไรมามามา
จวดได้สองใบจวดได้
อ่ะ
อ่าถือว่าไป
หรือเปล่าไม่มั่นใจขอดูทีครับ
เมื่อกี้ไม่ได้สลับพี่เห็นแล้วมันมีสองใบนี้แหละ
ผม
อ่าจะเห็นจะเห็น
ถ้าเห็นก็ เชิญเอาไว้เอาไว้ตรงไหนครับ
อ่า ไม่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 คือพี่จะให้พี่จะให้น้องดูมืออีกทีว่ามีดราก้อนอาร์มไหม
อ่า
ถ้ามีดราก้อนอาร์มก็ทิ้งดราก้อนอาร์มไป มีไหมอ่านอ่านชื่ออ่านนี่ดูเผ่าดูตรงเผ่า
ผม มีดราก้อนอาร์มแต่ไม่แต่ไม่เอาครับ
อ่ะคือ คือ
ก็แหละ เอาเลย
อ่ะโอเคโอเคก็ก็ต้องทิ้งใช่เพื่อจั่วการ์ดเป็นสองใบ
อ่าก็ก็ทิ้ง ขึ้นไป
เจนเย็นๆค่อยๆเล่น
ไปนะโอเคครับอ่ะต่อ
จากนั้นทำการ ชาร์จ
หึ
เดี๋ยว มาจากไหน
แล้วก็ชาร์จ and draw
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใช่เราจากอันไหน
ผมใช้ใบนี้ชาร์จ
ครับ
พี่มันใช้เวทมนต์ไปแล้วนะ
มันเลยมันเลยไปแล้ว
มันเลยเลยเลย step charge draw ไปแล้วก็คือน้องจั่วแล้วน้องก็ใช้เวทมนต์เลยเปล่า
เลยชาร์จดอกไปแล้ว อ่าใช่
ต้องเลยเหรอ
เพราะว่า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 เวทไม่มีไม่มีให้ gauge
อ่า
ไม่มีการใช้ gauge ไม่มีการจ่าย gauge แค่ทิ้งมือเฉยๆแต่ว่าน้องอ่ะมีแค่สอง gauge แปลว่าน้องอ่ะจั่วอย่างเดียวแต่ว่าน้องอ่ะลืม step การชาร์จ
ได้ไหม เอาไง
อืม
อืมจริงๆต้อง จริงๆถ้าเลยต้องไม่ได้นะ
อืม
อ่ะงั้น
คุณคุณยอมไหมอ่ะ
อ่ะ อ่ะให้กันนะให้
เราเสียเราเปรียบอ่าใบเหลืองนะใบเหลืองนะ ระวังนะระวังนะ
งั้น ก็ขอคอ ใบนี้ครับ
โอเค
มันเมื่อการนี้เข้าสู่สนามจจนการนี้โจมตีเราสามารถจ่ายหนึ่งเกตแต่ผมไม่ทำผมจะคอร์สในแล้ว ผมจะวางทับ
โอเค
จ่ายคอคอจ่ายสองเกต แล้วก็ อันนี้เอาเข้าโซเมื่อ
เดี๋ยวนะ เอานะอันนี้มาทีหลังป่ะ มันต้องใจ
ใช่ใบนี้มาทีหลังครับ
ลำดับลำดับลำดับ
ได้ตามลำดับ โอ้โห
อ่าผมผมคอสไนท์นะครับ
โอเค
เข้าโซไป จากนั้นทำการ จ่ายพลังชิวเราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหนึ่งหน่วยและจ่ายหนึ่งเกต แล้วก็เราสามารถนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่โซของดีโอดราก้อนบนสนามเรา ก็ทำครับ
มือเมื่อโจมตี
บนมือ เมื่อโจมตีต้อง จากนั้นก็ตีสี่คีครับ
อ่า battle เนาะสี่ขี
เพราะว่าได้จาก
อ่าถ้าแฟตของเราเป็นฮีโร่โวล การ์ดทุกใบในสนามบวกหมื่นบวกสองคี
แต่ถ้าเป็นสตาร์ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ครับสตาร์มันบอกว่านี่อ่านดูตรงนี้สตาร์
สตาร์คิลบ
การ์ดทุกใบในสนามคู่แข่ง ลบ power หมื่นลบสองคี
อืมลบลบพอ
ก็คืออันนี้แค่สองคีมันไม่ได้ตีสี่คีเพราะมันไม่ใช่ฮีโร่โวล
ตีสองคีครับ
อ่ะกา
เธอ
ดอก ชาร์จแอนดอก อืม
นี่ของเรา
ขอ ดูก้าสามใบ
ลงเป็นสปีก้านะ
ครับขึ้น
ถามดากอน
เดี๋ยว
หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลงดอก ถ้าแพ็กเป็นถามดากอน ไปที่ทิ้งไปเมื่อกี้ก็เอาไปชาร์จ คิงเหลือเกิน
ทำไมมันสารพัดประโยชน์อย่างนี้เนี่ย
แต่ไม่ใส่ละผ่าน โดนนอกใจ
อ้าว
อืม แดกเลือด
จะเลือดหนึ่งโอ้ยแมว
จ่ายเลือด
เนี่ยยกมอนขึ้นมือ
เป็นเกียร์
ครับ
อัน
อะไรครับอะไรครับท่าน
ได้แค่บัดดี้เปล่า
เลือก monster บนสนามหนึ่งใบแต่บัดดี้ในแวนนำการ์ดนี้ไปวางที่ buddy zone แล้วก็นำการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือเจ้าของ
โอเค
คิดเหมือนกันก็จะละเอา buddy เสร็จ
ปกติ ปกติใช้กับบัดดี้ไงก็เลยไม่ชิน
เป็นเกตคอร์
ทาโกจู
ไล่
อุ้ย แต่เป็นฮีโร่ มาสองเกตก่อนโบะ
เกต
เปิดเกตดู หนึ่งใบขึ้นมือ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปจีบกันตอนไหนวะเนี่ย
ช่วง time skip
เออเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
อืม
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน แค่สามวิ <laughs> ไม่ได้ร้องน้ำเพลง
แอฟเฟกสกิล
ในแฟกเฟสนะครับ สกิลเป็นเคาน์เตอร์
เอ่อ จากที่หนึ่งหน่วย
ข้างนอก
ประกาศประเภท หนึ่งใบ
ประกาศอะไรดี
เวทมนต์
อ่าคู่แข่งโชว์มือให้ดูนะครับ
แล้วขอดู
แข่งต้องโชว์มือให้ดูอ่าทั้งหมดทั้งหมด
หมดเลย
ใช่ถ้ามีการ์ดที่เลือกก็เทคจะได้
อ่ามีใบเดียว
โอเคเอาขึ้นมือเลย
อืม ทาโกะทาโกะ
มีการ์ดหนึ่งใบยิงสองเลือด
ยิงสองเลือดโป๊ะโป๊ะ
โอ้ย โดนลบมืออยู่ใช่ไหม ตีเข้า
ต้องเด็กอยู่
เอ่อผ่านเลยผ่านเลย
Draw
ให้ผมดูนี่ ให้ผมดูนี่ก็ได้ จำได้เพื่อนสิบห้าออก
Charge and draw แจ็คทองหายไปไหนแล้วเนี่ย
เย้
อ่านเทคอยู่นะ จัดอ่านเทคเลยลองลองดูเอาเฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
คอสไน
โอ้ย คอไนท์ที่ถูกวิธีก็คือการคอลงสนามก่อนแล้วค่อยประกาศคอไนท์
คอสไน
อ่า
อ่า
จากนั้นผมขอทำการจ่ายหนึ่ง เกตเพื่อจั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับ ผลจากใบนี้
จาก เมื่อคอไนท์เหรอ
ใช่มาขอไหน
ขอแน่ชน
อืมโอเค
แค่นี้
จั่ว จากนั้น บูท
แอทแทคเฟสเนาะถ้าโมก็คือแอทแทคเฟสนะ
อ่าสกิล
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ขอใช้ แจงเลือด
ประกาศ
มอนเตอร์แล้วขอดูการ์ดทั้งหมด
ขอดูการ์ดมือทั้งหมดนะครับ มี monster อ่าเทคเกอร์
สองใบยิงสองเลือด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ทำตี
อืม
เจเลย
เมื่อการนี้โจมตีเราสามารถนำการ์ดบนมือเข้าสู่โซนของดราก้อนได้
อืมทำไหม
โอเค
ทำครับ
ครับ ครับผมโบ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 
แล้วก็จั่วการ์ดได้หนึ่งใบ
โอเค
ชาจัว
ชาร์จดอน
ชาจัว
ช้าก่อนช้าก่อน
ใช่คืออะไร
ชาร์จ เอาการ์ดบน
อ่ะอ่านอ่านอ่านตรงนี้
เมื่อการนี้โจมตี
อืม นำมือหนึ่งใบเข้าโซนิวแล้วก็หนึ่งใบเพื่อนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่องเกตและจั่วหนึ่งใบ
โอเค
แล้วก็ตรง
ผมคอสผมยังคอสนายได้อยู่ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้แอคเสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้ตีอะไร
ตีไปแล้ว
ตีตีคนไหน
ตีพี่ตีพี่ครับ
อืม
อาตีห้าพัน
สองขีด
โอเค
แจ็คไนท์ตีสองทีครับ
อืม
double attack ครับ จบ turn แล้วครับ
เดี๋ยว
ไอ้หลงตายแล้วท่านี้ไว้
เดี๋ยวก็พูด ขอร้องนะคิวให้ฉันทีขอร้อง
ไล่ไฮเปอร์เอเนจี
ปวดไม่ปวดไม่ปวด ขอร้องขอร้องขอร้องใจ ขอให้พูดขอร้องขอร้อง
เสริมมาเสริม
อ่า ไฮเปอร์เอเนจี
เหลือแค่ turn เดียวแค่ turn เดียวก็ชนะแล้ว แต่แค่ turn เดียว
ไล่
อุ้ย
หืม
เกต
ไล่การ์ดจูจี เปิดเกต
เก็บไปสิ
แล้วหยิบไพ่หนึ่งใบขึ้นมือ
ไม่ดู
ไม่ให้ดูด้วย เอาหยอกหยอกให้รับรับให้ดู
นี่วางไว้ทางเดิมใช่ไหม
อืม เจอการไปที่ไฟ เก็บแต่
ฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟนะครับอ่าประกาศนะครับแวนการ์ดอุ้ยบัดดี้ไฟโอเวอร์ไดนะครับ มีแบริสแล้วเมื่อวาน
อ่า
ไปดูไปเช็คกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมปรับ list ของท่านก่อนแข่งด้วย
สับรองเลย
เริ่มใช้วันที่
ไปดู
กี่โมง
ไม่ใช่ครับ ก็ถ้าคลิปนี้ลงไปทุกคนก็น่าจะรู้หมดแล้วล่ะ
จ่ายสองเกต ลองครับ
ว่าวันไหน เดี๋ยวผมจะ บอกให้
อ่าฝั่งนู้นเลยนั่งเหมือนกันเลย
บังคับใช้วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้นะครับ
อ่ายี่แปดครับวันนี้ยังเป็นแบรนด์เก่าอยู่ ไม่เห็นนะน่าเอา เอาคาตานะเมจิกไป
หน้าวันนี้เหรอ โชว์เยอะเกินไปหน่อยก็เลยโดนเลย
ไม่ คาตานะเมจิกโดนซะแล้ว
อเล็กเฟส
อุ้ยเอฟเฟครับ เอฟเฟเกิดขึ้น
เป็นเกต
ปุ๊บ
ขอพี่หน่อยไว้
ฝั่งนู้นเป็นแจ็คไนท์แฟกฮีโร่กับนี่
ไว้ศูนย์
แจ็คไนท์แฟกแฟกสตาร์
และไม่ต้องจ่ายคอร์ส
อ๋อ เทคของมุคุโร่
อืม
สกิลเทนบุครับบนลงสนาม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเช็คทุกเพื่อความชัวร์นะครับ
จะเสร็จเมื่อคืน
ทำลาย ทำลายแจ็ค
เดี๋ยวจะไม่รู้เทคด้วยจะไม่ไม่เคยซื้อ
รอดให้โซกาเหรอ
ครับผม อืมแป๊บนะครับ หากเราสงสัย item อยู่การ์ดทุกใบมันสามารถถูกทำลายไม่ถูกเละ
เอ้า
อ่า
โซกลับมาเดิมเหรอ
โซขับเข้าไปครับ เอาสยองเลยแต่ไม่เป็นไรขี้เยอะขี้เยอะ
สัก
บูทกลับมา
อ่า อะไร เปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยยังยังยังไม่
โซกาดรอดเพราะโซ
ยังไม่ตี
ยัง
อ๋อเหรอ บูทกลับมาด้วยการให้แจ็คช่วย
ตี
เราเรานะครับเราเราเมื่อกี้ก็จัดจัดกันอย่างนี้นะ
ป้องกันครับถอดโซเพื่อ
ครับ
โอเค
กันได้
เมื่อกี้เลยครับ
เพนสองขี
ฮะ
เพน
penetrate สองคลิ รู้ไหมครับว่า penetrate คืออะไร
กันกัน ก็โดนสองขีดไป
ใช่ครับ
เป็น skill ของการ์ด
นี่ แล้วเจ็บได้ไง
ดับเบิล
ก็ขอรายเอิร์ธบาเรีย
เออประเด็นบอกว่าอะไรครับ
รายการนี้ได้มาสั่งโจมตี
อ๋อ
ใส่พลังชีวิต
ทีใส่ชาเรา
ตีใส่พลังชีวิตเราและแต่เขาตีใส่ monster เราใช้ได้ไหมครับ
แต่มัน ครับ
อ่า penetrate ไม่นับครับ penetrate เป็น skill ตีใส่พลังชีวิตเราก็คือ monster ตีใส่ตัวเรา
ไม่มีงั้นก็ไม่กันแล้ว
ครับโซกะ อืม แล้วเพนสองที่
แล้ว
เพนสอง
อ๋อนี่ของฮีโร่ได้บวกเพิ่มไหมเนี่ย
มันสี่สี่คีย์ป่ะเพราะว่าแข่งเป็นฮีโร่
น้องเคารพด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
นี
อ๋อ่เอ้ย
นี่เกือบแล้ว
รอด
เฮ้ยรอดจริงเปล่า รอดจริงรอดจริงเปล่าอุ้ย
เท่ากับว่าใบนี้โจมตีหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เหลืออีกสองตัวครับ
อ่ะยิง
เฮ้ยลิงกัง
ทะลุไหม
ไม่ไม่ไม่
มีเพนไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีด้วยโอ้โหเสียดายจังเลย
โซกาด จบยังครับ
ดับเบิล
ยังยังครับยังยัง double ครับ
โซกาด
โอ้โห อ่ะผ่านเลยผ่านเลย
เฮ้
รอ
เอ้ย
ย อะไรกันนะ
ปาฏิหาริย์ คือช็อตปาฏิหาริย์
ชาร์จแอนด์รอ
เออโอ้ยเหรอ
โอ้ยชาร์จมาในการ์ตูนเลยโอ้โห
กระเด็น
รุนแรงสุด
ระบบ automatic
คอสไน
ตายตัง
อ่าลงสนามก่อนแล้วก็คอนให้โอเค
ผมไม่ยอมแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ยอมไปหรอ
บูส
เอ
เฮ้ย้เฮ้ย
ยใจเย็นใจเย็น
แล้วเหมือนในการ์ตูนเลย
รุนแรงเหลือเกิน
คอสไน
เอาอีกแล้วว่า
โอ้
จ่ายหนึ่งเกตเพื่อจั่ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว move ไม่ได้
ยังมูไม่ได้
ยังไม่เข้า attack phase
ทำไมบูสไม่ได้
ถ้าถ้าถ้าจะคอนไนท์ คือคอนได้ตอนยังไม่ตีแต่เมื่อกี้การ move คือการที่
ก่อนจะตีแล้ว
จะตีแล้ว คือถ้ายังคอนไนท์อยู่ก็คือ
อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เดิม
คอนไนท์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยประกาศโจมตี
อ่า
แล้วแต่ผมอ๋อตีก่อนแล้วค่อยบูสเหรอ
ใช่ครับถ้าจะตีก็ค่อย move แต่ว่าถ้าอยากคอนไนท์ก่อนจะทำให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะใจเย็นชาร์จ
ให้เสร็จก่อน ก็ต้องทำตอนนี้ก่อน
ชาร์จก่อนหรือว่าจั่วก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้หมูชาร์จไปแล้ว แล้วผมก็ใช้อันนี้แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ผมชาร์จไปก่อน
จัดครับจัด
ทันไหม
จั่วได้
น้องก็
เร็วด้วยจัดแล้วน้องเร็วด้วยครับจัด
เร็วด้วย เข้าใจเลยเข้าใจว่าว่าจัดเหนื่อยตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้ว
จั่ว จั่วได้จั่วได้ไหมครับจั่วได้
จัดครัวซองยังว่าไงครับผมตามนั้นเลย
จั่วได้ไหม
อ่าโอเคชาร์จแล้วใช่ไหม
วาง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 ก่อนวางก่อนวางก่อนอ่าเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ผมชาร์จก่อนแล้วค่อยทำ
เพราะเมื่อกี้มันมันเกิดการมูฟไปไง
เมื่อกี้เทคอันไหนนะเทคไหนนะฮะ
สองใบนี้ครับ แล้วผมก็จ่าย
อ่าดูทีละใบดูทีละใบ
ใบนี้จำได้ว่าแค่
ขอตัว
เข้าโซจันเกตจวนเนาะเมื่อกี้จวนได้อะไรจวนยัง
ครั้งที่เป็นเกต
ผมยังไม่ได้จั่วเมื่อกี้ผมเพิ่งจ่ายเกรดเอง
อ่าแล้วอ๋อโอเคแล้วก็เมื่อกี้ตอนน้องมูฟใช่ไหมก็จ่ายจวดปุ๊บแล้วก็น้องก็เอามือยัดปุ๊บ
อ๋อโอเคโอเค
มันก็เลยไวก็คือไอ้นั่นคือมือก่อนทำเด็กอันนี้ก่อนเพราะอันนี้มันเข้าโซก่อน
อืม อ้าวมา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 
อ่าวางไว้ก่อนอ่าอ่าเทียอ่าเทียอย่าง
ไม่ใช่เขาขอตัวนี้ไปคอนให้ก่อนเลย
ผมเอาตัวนี้คอร์ดไปก่อน
อ่าถ้าคอนในก่อนก็เอาเข้าไปแล้วก็บัตรที่สองใช่ไหมก็คือตัวนี้
แล้วก็จ่ายไก่เกตมา
อ่าจ่ายเกตแล้วจวดหนึ่งอ่ะจวด
อ่าชัวร์โอเคโอเค
ค่อยๆทำใจเย็นใจเย็น จัดดูไม่ทันเดี๋ยวจัดโดน เดี๋ยวจัดโดนไม่ก็กลัวตรงนี้เดี๋ยว
ขอ จะโจมตีแล้วนะครับบู
โจมตีมูฟได้จะมูฟไหม
อ่า
มูฟแล้วครับ
อ่าเรามูฟไปไหนล่ะ
มูฟไปข้างนู้น
โอเคโอเค
โอเค
โจมตีสองคีครับ
มีเทคเกิดทำไหม
อ่าแพ้เลย
โอเค
เย้
เอ้ยมันไปไม่ได้ อ่ะ ทางนี้ทางนี้เห็นหน้าไหมนะครับมิสเตอร์นะครับแต่ทางนู้น ทางนู้น มิสเตอร์ชนะไปออกชื่อทีออกชื่อทีประกาศให้โลกรู้ เชื่อนะ
ชื่อไกด์ครับ
อ่าชื่อไกด์อ่าโอเค ก็
พูดเหมือนพูดพูดเหมือนกาโอแล้วกาโอตอนแข่งเสร็จพูดว่าอะไร
อ่าโอเคจบแล้วครับ อย่าลืมนะครับ
โอ้ ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะขอรับ
อ่าโอเคตบมือตบมือตบมือ
แต่จริงๆพวกต้องฝ่ายของคนที่ช่วยชี้แนะนะครับ
อ่าสำหรับทางทางร้านเรานะครับมีมีไลฟ์นะครับใครสนใจสินค้าก็
แต่
ซื้อทางไลฟ์ได้ทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ที่หน้าร้านนะครับมาได้นะครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพบกับ แมตช์ต่อไปในโอกาสต่อไปครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับเย้ ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างต้องไม่เห็นโอเค